สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะ ซึ่งอ้อมเนี่ยหายไปนานมากลากเสียงยาว นะคะ ก็ยุ่งๆเนาะแล้วก็ทำหลายๆอย่างเลยนะคะ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาถ่ายวิดีโออีกครั้งเนาะก็เหมือนอยากเก็บไว้เป็นไดอารี่ของเราระหว่างการเดินทางของเราเนาะ ก็ได้มีโอกาสนะคะไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศมาซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราเคารพนับถือท่านอยู่แล้วเนาะก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปทำบุญกับเราด้วยเนาะ และด้วยความเดือดาของตัวเองนะคะ ก็กดถ่ายวิดีโอเปิดคลิปเรียบร้อยและไหนได้พอกลับมาเช็ควิดีโอเท่านั้นแหละจ้า เปิดโหมด photo พูดไปตั้งนานจ้ะ เดินได้อีกแล้วจ้ะ นี่แหละค่ะ ก็จะเจอได้บ่อยนะคะในช่องอ้อมใจนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ไป let's go
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ที่เอ่อเทวาลัยพระพิฆเนศตรงแยกห้วยขวางแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มาซื้อพวงมาลัยธูปเทียนเพื่อที่จะบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็รวมถึงด้านนี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านนู้นแล้วก็หันไปเนาะก็จะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นองค์พระราหูนะคะ แล้วก็เยื้องเข้าไปด้านในตรงนู้นนะคะ จะเป็นเอ่อองค์พระแม่อุมาอุมามหาเทวีเนาะ เดี๋ยววันนี้เราตามอ้อมมาหนึ่งวันกันนะคะ มาขอพรกันค่ะ ลงไปกดเอาตรงนี้
ใหญ่
เมื่อกี้ไหว้องค์หลวงท่านเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะสิบหูพี่พี่นะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รับทราบถึงพรเราที่เราขอไปให้สำเร็จไวยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อกี้ก็กระซิบหูที่พี่มูสกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยอ้อมก็จะไปขอพรองค์มามหาเทวีกันต่อนะคะ วันนี้มาทั้งทีก็อยากไหว้ทุกพระองค์เวลาเราแบบเราไม่มีเรื่องไม่สบายใจเราก็อยากมาขอ กำลังใจจากท่านค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกันมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย